สวัสดีครับช่างอุทัยนะฮะช่างอุทัยคนเดิมนะ พอดีวันนี้นะครับ พอดีคุยกับ พ่อแล้วเหมา สองร้อยครับสองร้อยนะฮะ นะเดี๋ยวมาดูว่า สองร้อยบอเล็กเนี่ย จะได้ปลาเท่าไหร่กันนะครับผมโอเค โอเคตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่นะครับฝนก็ตกนะครับลงบ่อมาฮะ เอา นี่นะครับ แล้วเรากำลังจับปลาดุกหอยนี่เพียบเลยครับหอย นะครับ
บัตรมวย
ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับเหมาบอนี่สองร้อยนะครับ ดูครับดูทีมงานกำลังจับปลาดุกกันนะครับ นะครับ ไอ้ตรงรูเนี่ยครับจับไปห้าครั้งหกห้าหกหกตัวแล้วครับยังไม่หมดนี่นี่นี่ น่าน่าน่านะครับ สนุกสนานกันเลยนะครับวันนี้นะครับ อืมนะนะ ตั้งหลักไม่ใช่อะไรนะครับตรงนี้มันเป็น ที่เป็นมันเป็นรูอ่ะแล้วมีปลาข้างใน
โอ้สองตัว
นี่ครับปลาดุกครับปลาดุกครับ
โอ้ยโอ้ย
กุ๊ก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 นะไปแล้วผม ไม่ได้ใส่ถุงมือนะเดี๋ยวมันต่อยเอา
ยอดเลย
เอาได้ตัวไหนนี่เฮ้ยนะครับ ปลาคอใหญ่นะครับนี่ตัวใหญ่นะครับหืมปลาใหญ่เลยนี่ดูนะครับ
สองตัวลูกพี่นี่มันนี่
สองตัว สองสามตัวแล้วครับนี่นี่ปลาช่อนบล็อกป๊อกก็มีนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ ครับโอ้ทีเด็ดเลยนะครับนี่ทีเด็ดเลยนะครับ โอ้ เข้ารูเข้ารูไป อ้าวโอ้ นี่เดี๋ยวผมจับให้ดูตัวหนึ่งนะ
រួចណា
เขิน
โอ้จับบ้านมาอย่าง
นี่นี่ ของแท้เลยครับนี่ ของแท้เลยนะฮะเนี่ยปลาคอใหญ่นะครับนี่ ตัวนี้ประมาณสักน่าจะประมาณสักโลหนึ่งนะ โอ้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าไป นะครับ นะครับเดี๋ยวช้อนเดี๋ยวช้อนเดี๋ยวผมช้อนให้ดูนะเดี๋ยวช้อนปลาดุกให้ดูนะครับตัวนี้ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกนาของแท้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้
មួយនេះមួយមួយ
ถ้าของปลอมก็จีนแดงหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่นะอ่าโอเคเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ เอาครับ ก็ได้ปลาเยอะเลยครับ <coughs> เกินคาดนะครับ
ปีเลยทุ่มทุ่มนะ
โอ้สองร้อยนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับดูนะ
หลุดพลุย
นี่ โอ้
ปลาใหญ่
ตัวใหญ่เลยนะครับอืมเฮ้ยเป็นยังไงนี่ จือในบอจือในบอนี่ฮะ ปลาคอตัวใหญ่นะครับนี่โอ้ นะ เยอะเลยนะครับ
ในจับยับ
นี่นะครับนี่กำลังจะล้างปลากันนะครับ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ
โอ้
โอ้ยโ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 ย
พี่กัดอันนั้นมอง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต่อยเอานะมันเจ็บอ่ะ เฮ้ยใจเย็นไหม โอเค ขึ้นมาบกกันเพิ่งต่อยกันนะ
จับกดบาเรียวเน้นเน้นเที่ยค่ะ
เดี๋ยวมันปลาดุกเนี่ยมันจะต่อยเอานะมันเจ็บนะมันเงี้ยงนะ
ตรงตรง
นี่ครับตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นการล้างครับล้างปลากันนะ นี่ ปลาดุกก็มีปูก็มีหอยก็มีครับมีทุกอย่างเลยครับปลาดุกนาของแท้นะตัวเหลืองๆเลยนะครับ นี่
นะทัดแต่แต่แต่ชอบประตู
คุยกันคุยกันกับตาคุยกับพ่อเฮ้ยสองร้อยนะบ่อเนี้ยโอเคเลยนะคุ้มไหมฮะ <laughs> นะดูดูครับ นี่โอ้
จักเขาจะ
มีปลาคอใหญ่ปลาปลาข้อตัวใหญ่นะครับ ปลาช่อนเขาเรียกปลาช่อนเลยนะครับ แล้วก็ปลาดุกได้เยอะเออนะครับ
กระอยู่ชนับชนับแต่
โอ้ นะครับโอ้บ่อใหญ่นะครับตรงนี้ มีซาลาซงซาลาเซลด้วยคุ้มไหมฮะ
เราช่วยเนาะเราเป็นตรูเอง
<coughs> ที่ไดินเสียงบางทีมันก็เป็นภาษาเขมรนะครับพอดีอยู่บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์กันเลยก็เลยติดเขมรบ้าง สวัสดีแมวบางโปเด้อบัดเหนือจับไตรบานไตรลังเป็กเปื่อยเลย
บานยังชนับ
บ้านมาสลอปีสลอบรวกับบ้านซ้อมเคลื่อนมานี่ อ่ะวะโอเคบัต จุงกะ สวัสดีครับ